ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น
ลำโพงครับ
ลำโพงนะครับเป็นลำโพงนะ ก็ตามอาการใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับแบรนด์นี้นะ
อันนี้ข้างบนก็ไม่ดังครับ
อันนี้ดัง อันนี้ดังนะครับ
ไม่ดัง ตัวใหญ่ก็ไม่ดัง
ตัวใหญ่ไม่ดังนะครับ ก็จะเขียนอาการบอกไว้นะครับ2,000ใบละใช่ไหม
ข้าง ไม่ใช่ครับคู่ละ2,000
อ๋อคู่ละนะคู่ละนะครับนี่นะครับ
อันนี้ก็
คู่ละ 2,000
ฟันไซส์
อ๋ออันนี้คือดังครบอันนี้ฝั่งนี้ดังครบแต่ฝั่งนี้คือ
ดังครบครับ มีปัญหา
มีปัญหาคือไม่ดังตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือขายตามสภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นตู้ลำโพงนะ อันนี้ก็คือดังครบดังครบนะ
ใช่ครับครบครับ
ดังครบ
เปิดดูก็ได้ครับ
ราคา อ๋อเปิดด้านในนะ
มันเปิดไม่ได้ตัวนี้เปิดไม่ได้
อ๋อไม่ต้องเปิดก็ได้ครับไม่เป็นไร
ครับ
อ๋ออันนี้ Onkyo นะครับ
เกี่ยว
Onkyo
เปิดไม่ได้เหมือนกัน
แน่นแน่น
เนี่ยพี่
อ๋ออันนี้ของอะไร โอ้โหสวย อันนี้ดังครบนะครับ
ครับ
ใบละหรือว่าคู่ละใบ
คู่ละ4,500ครับ
อันนี้คู่ละนะครับ4,500นะครับ4,500นะครับ นี่ครับสวยมากเลยสวยมากงานแบบ ของ นี่นะครับแบรนด์นี้นะครับผมให้ดูนะครับ โคลัมเบียนะครับโคลัมเบีย ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเครื่องเสียงนะครับ
อังกฤษครับ
<laughs> เนี่ยครับแบรนด์นี้เลยนะครับดังครบนะครับตัวนี้ ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้โอ้ระวัง6,500นะครับตัวนี้คู่ละหรือเปล่าหรือใบ
อันนี้ต่อกันได้ครับ 6,500 ใช่ คู่ละ
คู่ละ6,500นะครับผม โอ้โหสวยสวยสวยมากสวยสวย เนี่ยครับ Onkyo นะครับ Onkyo ก็เป็นคู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้คู่เท่าไหร่ โอ้โหสวยสวยเนี่ยครับ
อันนี้มีตำหนิ
อ๋อเนี่ยครับอาจจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับ
ใช่
Onkyo ดังครบนะครับ นี่ครับ แบรนด์นี้นะครับผม โอ้สวย นะครับวันนี้ดูลำโพงนะฝั่งนี้ นี่ครับผม
ดังครบอ่ะ
ให้ดูเลยดังครบ อันนี้คู่เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่รู้
อยู่ข้างบนนะระวังก็ได้มันหนัก6,000
ใช่อยู่
5,500นะครับ คู่ละ5,500นะครับ ของ Sony นะครับตัวนี้ อันนี้แบรนด์ของ Sony นะครับ นะครับผม โอ้โห เนี่ยมันแจ่มเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูด้านในนะครับสำหรับท่านที่ชอบสะสมนะครับผม เชื่อว่านักเล่นเครื่องเสียงรุ่นเก่านะครับชอบแน่นอนครับ นี่อันเนี้ยดังครบนะครับโอ้สวย โอ้สวยมากเลย
ครับ
นี่นะ โอ้โห อันนี้มัน ยังไงไม่รู้อ่ะคู่ละเท่าไหร่
คนละ4,500ครับ
อ๋อ 4,500
กับใต้นะ
อ๋ออันนี้ 4,500นะครับ 4,500ดังครบนะครับอันนี้สภาพเป๊ะเลยครับสภาพยังดีมากเลย
ครับมาใหม่แล้วครับ มาใหม่
อ๋ออันนี้
อันนี้เราสั่งมาเป็นกล่องๆ
อ๋อคือสั่งมาเยอะแล้วก็มาอย่างนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยครับผมก็คือมีทั้งด้านล่างนี่เป็นแอมกีตาร์นะ
ใช่ครับเพลงกีตาร์ครับตัวนี้
แอมกีตาร์นะครับก็เยอะนะครับผม
เพลงกีตาร์ ไม่มีหลายรูปแบบครับมีเบสกีตาร์
ราคาหลักพันเหมือนกันนะครับ
ใช่หลับพันครับไม่
ตัวนี้ ไม่รู้ใช้ได้ป่ะใช้ได้ใช่ไหมอ๋อตัวนี้ใช้ได้นะครับ
ถึง ใช้ได้ครับใช้ได้ ใช่
แอมกีตาร์นะครับ
ไม่ถึงไม่มีลำเหมือนครับมีหลักพัน
หลัก700กว่าบาทก็มีนะครับผม750นะครับฝั่งนี้นะครับ แอมกีตาร์ด้านบนก็เป็นตู้นะครับของ Pioneer นะครับเนี่ย
เนี่ยพี่กีตาร์อยู่ฝั่งนี้
โอ้นี่แอมกีตาร์นะครับฝั่งนี้คือแอมกีตาร์นะครับ ก็คือพูดถึงเราเอาไปปุ๊บเราไปต่อกับ ผ่านแอมขยายเหมือนกันนะครับหรือว่าไง
ก็ วันนี้เราใส่หม้อไฟให้ครับ
อ๋อ
หม้อไฟตัวเล็ก
แล้วอย่างพวก receiver พวก ที่ไปเล่นกับ ดูหนังฟังเพลงนี้คือเราต้องซื้อหม้อแปลงเองเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าวัดเยอะว่าเพราะว่าเขาใช้หม้อแปลงใหญ่เพราะว่าวัดใหญ่
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นหม้อแปลงเล็กใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้วัดน้อย
อ๋อครับผม อันนี้เป็นแอมกีตาร์นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้านิดนึงนะครับกีตาร์ก็เยอะนะฝั่งนี้เดี๋ยวดูกีตาร์นิดนึงดิ
ครับกีตาร์อันนี้เบสครับพี่
อ๋ออันนี้เบสเหรอ
ครับ
เนี่ยครับโอ้ทั้งเบสทั้งกีตาร์นะครับเครื่องดนตรีนะครับ
อันนี้คีย์บอร์ดครับ
คีย์บอร์ดก็เยอะนะครับ
หลักพันนะครับ
หลักคีย์บอร์ดก็หลักพันเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ไม่มีลำเหมือนครับ
อันนี้ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ครับใช้ได้ปกติ
อันนี้คีย์บอร์ดนะครับผมคีย์บอร์ด 2,000นะครับตัวนี้
ครับนี่ถ้าอย่างนี้ไม่ดังครับเพราะว่า
อ๋อมันจะมี
เราจะเตะไปอย่างนี้
ตัวไหนดังไม่ดังเขาจะติดไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ โอ้โห เป็นดงนะครับ หลักพันนะครับผม 4,500นะครับ
ใช่ครับ
เป็นอันนี้เป็น เขาเรียกคีย์บอร์ดนะ
ใช่ครับ
คีย์บอร์ดนะครับฝั่งนี้
หลักพันนะครับ
ก็คือถ้ามานี่มีครบนะครับมีทั้งกีตาร์ทั้งเบสอันนี้เบสเหรอ
พันเดียวเยอะแยะ ใช่ครับเบสครับ
อันนี้เบสนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือใช้ได้ใช่ไหมครับที่แขวนอยู่เนี่ย
ใช้ได้ครับ ใช้ได้
คือส่วนมากเช็คสภาพก่อนค่อยมานี่ใช่ไหมครับถ้าตัวไหน
ครับ ใช่ครับ ใช่
ไม่ผ่านก็คือ ไม่ผ่านนะครับ2,800นะครับเบส
ตอนนี้
เดี๋ยวไปดู
ตอนนี้ที่เขา ชอบครับ
โอ้อันนี้เป็นหมื่นเลยนะ
ครับเพราะว่ามันมียี่ห้อครับ
อ๋ออันนี้ยี่ห้อนะเดี๋ยวผมดู
เนี่ยข้างบนนะ
แบรนด์ตัวไหนไม่รู้ดูตรงไหนไม่รู้ อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อ
แกะดู
ต้องนักดนตรีเขาดูนะ
ใช่ครับ
คือถ้าเราไม่ใช่นักดนตรีเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าแบรนด์คือแบรนด์ยังไงบ้างนะครับ
เดี๋ยวแกะดูก็ได้ครับ ใช่
อันนี้มันหลักหมื่นนะครับตัวนี้ อ๋อนี่นะครับสำหรับท่านที่เป็นนักดนตรีนะครับหรือว่าเล่นกีตาร์เล่นเบสก็น่าจะรู้จักนะครับ อันนี้
33,000ครับ
33,000นะครับตัวนี้หลักหมื่นป่ะเหมือนกันป่ะ
เหมือนกันนะครับ
นะครับก็มีแพงมีถูกนะครับผมตามราคาตามยี่ห้อแล้วกันนะครับ
อ่า ใช่ครับตามสภาพด้วยครับ
อ๋อ
เราไม่ได้ขายตามยี่ห้อครับเราขายตามสภาพครับ
อ๋อครับ <coughs> นะครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกนะครับ ครับฝั่งนี้ก็กีตาร์นะครับผมกีตาร์เบสนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกีตาร์ใช่ป่ะ
ใช่ครับกีตาร์ผมก็อยู่
โอ้กีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้านะครับ
กีตาร์ผมอยู่ข้างนี้ครับ
เราไม่อันนี้ไฟฟ้าใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โหเยอะจริงๆครับ อันนี้หลักอะไรเอ่ย ราคา โทษนะครับ หลักพันนะครับ3,000กว่านะครับ3,300นะครับ นะครับเยอะจริงๆนะครับเยอะมากนะครับ ก็ ส่วนนี้จะเป็นกีตาร์โปร่งใช่ไหม
ใช่ครับ
กีตาร์โปร่งนี่มันอ๋ออันนี้จะมีเขียนสภาพบอกเลยนะครับคอแตกนะครับ3,300นะครับผม
ใช่ครับ สีเข้มๆนะ
3,300 อ๋อจะมีปัญหาตรงนี้ใช่ไหม นะครับก็ ราคาก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของกีตาร์นะครับ
กีตาร์คลาสสิก
อ๋ออันนี้อันไหนครับ อันนี้เขาเรียกกีตาร์คลาสสิกเหรอ
ใช่
นะครับอันนี้2,300นะครับผม ประมาณ2,000 3,000นะครับ นะครับเยอะจริงๆนะครับฝั่งนี้ นะครับก็คือ จะมีโซนนะครับโซนที่เป็น ใช้ได้กับใช้ไม่ได้นะครับ นะครับส่วนใช้ได้ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งส่วนที่มีปัญหาก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับราคาก็หลักพันนะครับ หลักหมื่นก็มีบ้างเป็นบางตัวนะครับผมอาจจะแจ้งไม่หมดนะครับต้องขออภัยนิดนึง ครับผมก็เพิ่งจะเห็นนะครับเป็นไมค์ก็มีนะครับเป็นไมค์สายนะครับไมค์สายหรือไมค์ลอยไมค์สายนะครับส่วนมากจะเป็นไมค์สายนะ เป็นไมค์สายนะครับผมเยอะ เดี๋ยวผมขึ้นดูด้านบนนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น ด้านบนจะเป็นเทปคัสเซ็ตนะครับ อันนี้คือ เทปคัสเซ็ตนะครับเพื่อนๆด้านบนนะครับ หลักพันนะครับก็คือ ตรงไหนมีปัญหาเขาก็จะเขียนบอกว่า มันไม่เล่นนะครับ เสียงไม่ออกนะครับ ของ Sony นะครับผม นี่ครับของโตชิบ้านะครับ ตัวนี้ก็คือเทปไม่เล่นนะครับ ส่วนมากสภาพยังไม่ค่อยโอเคนะครับเทปคัสเซ็ตนะครับเยอะจริงๆนะครับ ของ Victor นะครับ โอ้ผมเหนื่อยนะครับผมเดินขึ้นมาแค่นี้ผมก็เหนื่อยแล้ว อันนี้นะครับ Yamaha นะครับผม เทปไม่เล่นอันนี้คือขายตามสภาพนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ของ National นะครับ ราคาก็หลักพันนะครับผม อันนี้ 2,500 นะ ของอะไรเนี่ย ด้านบนก็มีนะครับผมอาจจะแจ้งราคาแจ้งยี่ห้อไม่หมดนะครับคือเยอะจริงๆนะครับของยี่ห้อของ ญี่ปุ่นเนี่ย โตชิบ้านะครับผมพูดตาม ที่ผมรู้จักแล้วกันนะครับ ของ National นะครับพัน นะครับด้านล่างก็เยอะนะครับ อันนี้ไฟไม่เข้านะครับโอ้โหเสียวมันยุบ อันนี้ก็คือบริเวณชั้น2นะครับเป็น เทปคัสเซ็ตนะครับ เทปคัสเซ็ต เป็นเครื่องเล่นเทปแล้วกันนะครับผมอาจจะพูดผิดสักหน่อยต้องขออภัยนะครับ อันนี้ชั้นบนนะครับ ของ คิงไกนะครับชั้นล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับผม มีแยกเป็นโซนๆไว้อย่างนี้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับเปิดทุกวันนะครับเว้นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ปิดนะครับ ผมเคยมาวันอาทิตย์นะครับด้านล่างนี้รู้สึกจะเป็นแอม เป็น แอมกีตาร์นะครับผม ไฟไม่เข้านะครับฝั่งนี้ นะครับ โอเคครับวันนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับคิงไกคอร์ปอเรชั่น แบริ่ง66นะครับเดี๋ยวผมขึ้น เช็คอินสถานที่ไว้หน่อยนะครับ